สวัสดีครับ ชมบรรยากาศยามเย็น ปราจีนนะครับ ปราจีนบุรี เส้นหนองชะอมปราจีนนะครับผม หนองชะอมปราจีน บรรยากาศตอนเย็น อากาศครึ้มๆ ไม่มีฝนนะครับวันนี้ไม่มีฝน มีฝนมาปล่อยๆช่วง ตอนเย็นนะครับประมาณสักพักหนึ่ง แล้วทีนี้ก็อากาศครึ้มเลยครับ อากาศเย็นสบายครับอากาศ เย็นสบายเลยครับมันก็ มันก็เริ่มเข้าฤดูหนาวเลยครับ อากาศดีมากๆ เดินทางกันต่อครับ กลับกรุงเทพ กลับรถนะครับผม จุดกลับรถ กลับกรุงเทพนะครับ ปราจีน เข้านครนายก องครักษ์ รังสิตนะครับผม ไปกันเลยครับ พาชมบรรยากาศเมฆดำทะมึน เมฆสวยๆยามเย็นนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับ เสียดายถ่ายไม่ได้นะครับฝั่งฝั่งขวานี่จะเป็นวิวภูเขาเลยนะครับผม วิวภูเขาอย่างสวยเลย อยู่บนรถนะครับถ่ายไม่ได้เสียดายมาก ไม่เป็นไรครับผมบรรยากาศข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับวิวเดียวกันนะครับผม สวยเหลือเกิน ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ เส้นทางจากปราจีน ไปนครนายกนะครับ ตอนนี้เส้น เขาเรียกถนนตัดใหม่นะครับถนนตัดใหม่ ออกจากมาจากปราจีนแล้วก็เลยประมาณ ยังไม่ถึงหนองชะอมนะครับยังไม่ถึงถึงศูนย์ราชการนะครับจะเป็น จะเป็นทาง สี่แยกนะครับเลี้ยวขวาไปประจันตคามเลี้ยวซ้าย เข้าไปนครนายกนะครับจะไปเชื่อมกับเส้นเดิมนะครับ ทุกวันนี้เราไม่ไม่ไม่ต้องไปถึงหนองชะอมนะครับ ไม่ต้องไปถึงหนองชะอมนะครับ จะเป็นเส้นตัดใหม่นะครับ ซึ่งจะเป็นเส้นตัดตัดลัดนะครับจะ แต่ว่า ยังเป็นเลนสวนอยู่นะครับแต่เลนสวนก็ไหลทางกว้างนะครับ เลนสวนไหลทางกว้าง ไม่ไม่ใช่ว่าเลนสวนเหมือนเหมือนถนนสมัยสมัยก่อนนะครับ ถ้าจะไม่มีไหลทางแต่ทุกวันนี้ก็ทำ ถนนขึ้นมาใหม่เป็นเลนสวนก็จริงครับแต่ว่าไหลทางกว้าง คือแบบถ้าเป็นรถแบบรถเล็กอ่ะวิ่งสามารถที่จะวิ่งได้สี่คันนะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุนะครับเวลาแซงเวลาแซงไม่พ้นอย่างนี้จะได้หลบหลีกกันได้ครับ ถนนทุกวันนี้เขาจะทำเป็นสี่เลนไหลทางสองสองเลนครับเลนสวนสองเลนแต่เป็นไหลทางกว้างนะครับผม สวยงามมากนะครับเมฆเมฆ จินตนาการได้หลายรูปแบบนะครับ เมฆดำทะมึนจินตนาการเป็นรูปอะไร ดี เหมือนหมีนอนหงาย ครับผม หรือว่าก็อดซิลล่านอนหงาย สุดแล้วแต่จินตนาการของใครมันนะครับผม สวยงามมากนะครับ เนี่ยครับ เส้น ทางลัดนะครับ เส้นตัดใหม่นะฮะ ไม่ต้องเลี้ยวไปทางหนองชะอมนะครับแล้วก็ไปติดไฟแดงนะครับ รถ เกือบ ตีไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับต้องมาใช้เส้นนี้แล้วครับสังเกตดูได้นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจาก มาใช้เส้นนี้กันนะครับ ใกล้กว่านะครับย่นระยะทางได้หลายกิโลเลยนะครับ แต่เสียดายถนนเส้นนี้ตัดใหม่ทำไม ไม่ทำเป็นฝั่งละสองเลนก็ไม่รู้ไม่ทำเป็น จริงๆอ่ะผมว่าน่าจะ น่าจะทำนะครับ น่าจะเวนคืนแบบฝั่งละสองเลนไปเลย สวยงามมากครับบรรยากาศ ปราจีนบุรีนะครับปราจีนบุรี ติด เขตเชื่อมต่อกับนครนายกนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ปราจีนบุรีนครนายกนี่ จะติดใกล้กับติดกับเขาใหญ่นะครับอากาศก็จะ อากาศก็จะเป็นอากาศก็จะดีนะครับอากาศดีฝนตกค่อนข้างบ่อยนะครับ ฝนตกค่อนข้างบ่อย เป็นจังหวัดที่ ไม่ไกลจากกรุงเทพนักนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับปราจีน นครนายกนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็นแนว ธรรมชาตินะครับ ภูเขาน้ำตกอะไรประมาณนี้ สถานที่พักก็จะเป็นแนวนั้นแนวนั้นแหละครับแนวภูเขาน้ำตกนะครับ ส่วนมากจะเป็นแนวน้ำตกนะครับสถานที่ท่องเที่ยว น้ำตกขึ้นชื่อมีหลายหลายไอ้นี่นะครับมีหลายที่นะครับสำหรับนครนายก โซนปราจีนก็จะเป็นอุตสาหกรรมซะมากกว่านะครับ โซนปราจีน จะเป็นโซนอุตสาหกรรม ตอนนี้เวลาหกโมงเย็น รถก็เยอะนะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับ รถค่อนข้างเยอะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ